ตลาดหลวงพระบาง ตลาดเช้า
ใกล้เครื่องมือแรงไปลูกมันจะเดินทาง
เต้าตัวเท่าไหร่
แม่เตาตัวเท่าได้แม่แม่เตาเตาตัวเท่าได้
พันพันกว่า <laughs> นะพันกว่าเลยนะอืม
เตาห้า
ตายแล้วบอก
มีชีวิตอยู่ซื้อไปปล่อยได้ทำบุญเอาบ่เอาเนอะ
แล้วไปปล่อย
อยู่ที่ภูซี่
โอ้
ปล่อยลงน้ำได้บ่
ลงน้ำก็ได้
อันนี้ตายอยู่น้ำไม่ได้
ไว้ห้วยใด
ได้ตักแม่น้ำตรงนั้นที่
เขาบอกว่า
อันอยู่น้ำคลองก็ได้จะไปน้ำคลองก็ได้
นกเอียง
หมูครึ่งหมูครึ่งอันนี้
เอาอันใหญ่ๆเด้อ
หมกพึ่ง
เอาอันใหญ่ๆสุกๆเด้อ
หมกพึ่ง
สุกได้ก็ได้ดอกพ่อไปนะ